สวัสดีครับ
มาแล้ว
ก็พบกับรายการ RealReviews นะครับที่ Dreamclinicth นะครับหมอทรงยศนะครับก็ศัลยแพทย์ตกแต่งแล้วก็ RealReviews ก็เป็นคนไข้จริงๆที่หลังจากเสริมหน้าอกไปประมาณเท่าไหร่นะอันนี้
หกเดือนแล้วค่ะคุณหมอ
หกเดือนเนาะวันนี้ผ่านมาหกเดือนนะครับ
อ่า
ก็ได้หน้าอกที่สวยแล้วก็เป็นธรรมชาตินะในในไซส์ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าซีซีเนาะ Motiva Ergonomix นะครับ ก็ในคนผอมเนื้อน้อยเนี่ยมันก็ต้องมีเคล็ดลับมีเทคนิคในการจะวัดแล้วก็ทำให้มันดูสวยแบบธรรมชาติได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ฉีดไขมันไม่ได้เป็นไฮบริดแต่ว่าก็ยังดูแบบ สวยแล้วก็ธรรมชาติแล้วก็พอดีตัวนะครับแนะนำตัวอะไรกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจานีนนะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
อ่าคุณจานินก็ทำงานมาระยะหนึ่งแล้วทำร้านเสริมสวยธุรกิจเสริมสวยอย่างเงี้ยเนาะการที่แต่งตัว
ใช่ค่ะธุรกิจเสริมสวย
ก็ต้องแบบ บุคลิกดีมั่นใจก็คิดมานานพอสมควรแล้วใช่ไหมครับเรื่องการเสริมหน้าอกเพราะว่าเหมือนจริงๆแล้วเรื่องตอนแต่งตัวก็อาจจะไม่ได้แบบต้องแต่งตัวโชว์ตลอดแต่ว่าถ้าตอนที่จะแต่งชุดสวยๆไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดปัญหาใช่ไหมเพราะปกติบอกว่าอยากจะใส่ชุดชุดแบบสายเดี่ยวคอลึกชุดเดรสอะไรเงี้ยแล้วมันมีปัญหาเห็นบอกว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะครับ
คือมันก็ดูซั่วทรงไม่ชัดอะค่ะ มันก็ดูแบบ ไม่เป็นผู้หญิง <laughs> เราอยากอยากจะเป็นผู้หญิงหน่อย
อ่าชุดชุดแบบนี้เนาะชุดตัวเดิมเนี่ยนะนะตอนก่อนทำเนี่ยอ่า
ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งก็จะแบบเห็นว่ามันไม่มีเนินเนาะแล้วก็มันจะใส่ คือเนื่องจากมันมันโชว์อยู่ตรงกลางมันก็จะใส่พวกบราดันปีกนกอะไรพวกนี้ไม่ได้ ถึงจะใส่ก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าเนื้อเดิมมีสักร้อยห้าสิบซีซีเท่านั้นเองฉะนั้นพอเนื้อน้อยมันเป็นคัพ A ที่ไม่ไม่เต็มคัพ A ด้วยซ้ำไปเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาแต่งตัวไม่ค่อยสวยใช่ไหมครับ ใส่ฟองน้ำก็ไม่ได้ใส่ทุกโอกาสแล้วมันก็ใส่ได้แค่บางชุดเนาะแล้วก็พอเสื้อแฟชั่นตัวเล็กอย่างเงี้ย ใส่แล้วถ้าเกาะอกแล้วไม่มีหน้าอกมันก็ไม่สวยใช่ไหมอ่าเลยคิดว่าเสริมหน้าอกดีกว่าอย่างเงี้ยแหละครับอืม
ใช่
แล้วเราเลือกยังไงเสริมหน้าอกเนาะทำยังไงมันถึงจะได้สวยแล้วก็ธรรมชาติเราแบบหาข้อมูลอะไรยังไงมาบ้างครับ
ก็ดูรีวิวค่ะ ดูตามเพจต่างๆ แล้วก็เลือกเลือกคุณหมอก่อนที่จะมาเข้าเข้ามาปรึกษา
อืมมีการดูยังไงเช็คยังไงเห็นเพื่อนเพื่อนก็ไปทำที่อื่นมาเหมือนกันบอกว่าใส่สามร้อยเสอะเสอะดีอะไรเงี้ยเป็นยังไงเราดูเรา ตัวเท่ากันใส่สามร้อยเราเรา
ก็
รู้สึกว่ายังไง
เราเราอยากได้แบบพอดีตัวของเรามากกว่า เราก็เลยเลือกที่จะมาปรึกษาคุณหมอเพื่อที่จะให้คุณหมอเนี่ยเช็คว่าร่างกายเรา ต้องใส่ไซส์ไหนถึงจะแบบพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะว่าของเราก็มีความไม่เท่ากันด้วยเนาะหน้าอกสองข้างเราคือเป็นอกบุ๋มอะอกบุ๋มข้างหนึ่งกระดูกอกบุ๋มคือกระดูกมันยุบลงมาข้างล่างปกติอกมันก็กลางๆอย่างเงี้ยเนาะก็ แบนๆถ้า กระดูกซี่โครงนะไม่ไม่นับรวมตัวเนื้อนมนะกระดูกอกบุ๋มมันคือกระดูกซี่โครงที่มันยุบลงมาข้างหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะมีมีทั้งแบบยุบตรงกลางแล้วก็ยุบด้านใดด้านหนึ่งนะแต่ว่าเท่าที่เจอบ่อยเนี่ยจะเป็นแบบยุบด้านเดียวซึ่งของคุณจานีนก็คือเป็นด้านขวาที่มันยุบมากกว่าด้านซ้ายปัญหาของคนที่กระดูกอกบุ๋มคือเจอบ่อยนะในสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยที่คนหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาแล้วหมอหลายคนก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาด้วยก็เอาซิลิโคนใส่เข้าไป ปัญหาจะเกิดตอนหลังผ่าตัดที่หมอไม่รู้นั่นแหละว่าก็คือตอนใส่ตอนแรกหัวนมก็อยู่ตรงกลางแต่ว่าถ้าคนเป็นอกบุ๋มเนี่ยแล้วเป็นอกบุ๋มข้างเดียวใส่ซิลิโคนไปปุ๊บตอนแรกดีทุกคนหมอทุกคนที่ทำออกจากห้องผ่าตัดมาก็เอาหัวนมวางไว้ตรงกลางซิลิโคนนั่นแหละ คิดว่ามันมันจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไปซึ่งเปล่าไม่ใช่ คนที่กระดูกอกบุ๋มสักพักหนึ่งซิลิโคนมันก็จะเคลื่อนไหลไปตามกระดูกที่มันบุ๋มลงไปมันจะทำให้กระดูกอกบุ๋มหรืออกเอียงเนี่ยนะครับซิลิโคนมันจะไหลแล้วก็จะทำให้ซิลิโคนผิดตำแหน่งอยู่สูงหรือต่ำกว่าปกติหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องหัวนมชี้ไม่เท่ากันได้เนาะอันนี้เป็นปัญหาหลักเลยที่หมอตรวจเจอซึ่งจริงๆเรารู้มาก่อนไหมคุณจานีรู้มาก่อนว่ากระดูกเราเป็นอกบุ๋มกระดูกเรามันไม่เท่ากันมันมีปัญหาอะไรเงี้ยคิด
อืมไม่ไม่ไม่รู้ไม่ทราบเรื่องนี้มา
คิดมาก่อนไหม ไม่ทราบเลยเพราะว่าเราก็อยู่กับเรามาไม่เคยมีปัญหาเราก็ตรวจเองก็ตรวจไม่เป็นมันตรวจยากเนาะเพราะฉะนั้นถ้าหมอที่ละเอียดพอเนี่ยเขาจะบอกเราได้ว่าหน้าอกทั้งสิบเอ็ดแบบเนี่ยเราเป็นแบบไหนกระดูกนูนแบบไหนกระดูกบุ๋มแบบไหนกระดูกเอียงแบบไหนแล้วต้องแก้โดยวิธียังไงเนาะมันหลายๆครั้งเนี่ยมันก็ต้องแก้ด้วยซิลิโคนที่มันต่างไซส์หรือต่างความต่างความพุ่งกันหลายๆครั้งก็ต้องแก้ด้วยการเย็บล็อกตำแหน่งตรงกลางไม่ให้มันขยับหลายๆครั้งก็ต้องแก้ด้วยการยืดเนื้อหลายทีก็อาจจะต้องย้ายตำแหน่งหัวนมเพื่อไม่ให้มันปรับปรับให้มันพอดีกัน ฉะนั้นมันมีปัญหาแล้วก็มีคือแต่ละคนมีร่างกายที่ไม่เหมือนกันมีความต้องการที่จะแก้ปัญหาไปให้มัน perfect นะไม่ไม่เท่ากันทุกๆคนเนี่ยหน้าอกไม่เท่ากันหรอกซ้ายกับขวานะครับคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหน้าอกไม่เท่ากันอันนี้งานวิจัยบอกมาเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนนะนมไม่ได้เท่ากันและที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ Dreamclinicth เนี่ยใช้ซิลิโคนต่างไซส์ต่างต่างรุ่นต่างโปรไฟล์กัน มันจะสามารถกลับมาแก้ให้มันเท่ากันได้แต่หมอต้องถ้าใช้ต่างไซส์เนี่ยต่างต่างความพุ่งเนี่ยมันจะต้องวัดตำแหน่งให้ดีไม่อย่างนั้นมันใส่ไปแล้วมันก็จะ เกิดเบี้ยวเกิดเอียงได้ง่ายเนาะซึ่งที่เคสเนี่ยหมอก็จะใช้เทคนิคในการที่จะส่องกล้องแล้วก็ทำทำการยืดเนื้อให้พอนะแล้วก็เย็บล็อกตำแหน่งถ้ายิ่งคนเป็นอกบุ๋มเนี่ยมันจะต้องมีการ ล็อกตำแหน่งของซิลิโคนคือเย็บเนื้อด้านล่างเพื่อที่จะเป็นขอบของของตัวซิลิโคนเลยมันก็กันไว้ตรงกลางไม่ให้ซิลิโคนไหลข้ามมาอีกข้างหนึ่งหรือว่าเรียกว่านมแฝดหรือนมเคลื่อนนะครับก็อันเนี้ยไม่มีที่ Dreamclinicth แน่นอน นมแฝดหรือนมเคลื่อนมันจะเกิดเมื่อตอนสามเดือนห้าเดือนนะมันไม่ได้เห็นมาตั้งแต่ตอนแรกหลังผ่าตัดอย่างที่บอกไว้ ฉะนั้นเวลาจะดูรีวิวเนี่ยก็ดูเคสจริงๆอย่างนี้แหละแล้วก็ดูเนี่ยหกเดือนมาแล้วถ้าเอียงมันก็เอียงไปแล้วแต่ว่าเคสเนี้ยไม่มีเรื่องความเอียงคือเดิมมาด้วยความเอียงแต่หมอสามารถแก้ปัญหาเรื่องที่นมเบี้ยวนมเอียงนมไม่เท่ากันให้ได้นะเรื่องความนมเอียงก็อาจจะไม่ได้รู้มาก่อนเนาะว่าไม่เท่ากันแล้วก็ไซส์ที่ต้องการเนี่ย โจทย์มาบอกว่าก็น่าจะได้ประมาณ cup สี่เนาะที่เท่าที่คุณจานินดูบอกว่าเออ cup สี่ขึ้นมาแต่ว่าไม่ต้องแบบล้นสี่ไม่ต้องสามร้อยกว่าซีซีเนาะเห็นเพื่อนบอกว่าทำสามร้อยมามันใหญ่ไป เราคิดว่าเป็นยังไงการใส่ไซส์ใหญ่ๆเกินมันมีปัญหาอะไรบ้าง
ใช่ อืมเพื่อนบอกว่าปวดหลังด้วยค่ะนานๆไปปวดหลังแล้วเราอยากได้แบบ ที่แบบปลอดภัยเพราะว่าเราทำงานใช้แรงอยู่ตลอดเวลาเราอยากจะแบบไม่ต้องใหญ่มากจะได้ทำงานได้คล่องตัวมากขึ้นใช่
อืมการใช้ชีวิตการออกกำลังด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็การแต่งตัวด้วย
ใช่
ใหญ่เกินบางครั้งก็
มันอาจจะแบบเถอะทะ
ดูสถานะถ้าคือถ้านมใหญ่แล้วไม่มีสะโพกอ่ะมันจะกลายเป็นข้างบนใหญ่แล้วก็ตันตันอยู่ข้างบน ถ้าเป็นคนแต่ถ้าใครมีสะโพกก็สามารถที่จะใส่ข้างบนใหญ่ได้มีมีสะโพกมีเอวอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะใส่ให้ดูเป็นนาฬิกาทรายไงแต่ว่าถ้าใครแบบว่าเนื้อเป็นคนผอมเนื้อน้อยอย่างเงี้ยนะครับใส่ใส่ใหญ่เกินเกินคัพซีกลางๆเนี่ยก็เริ่มเรียกเรียกว่ามันอาจจะตันได้ หมอก็ไม่ไม่ฝืนวัดใหญ่ให้ถ้าถ้ามันไม่เหมาะสมเพราะบางครั้งเนี่ยเราเหมือนเราอะดู หลายๆคนนะก็คือดูรีวิวแต่ว่า คนที่เอามาเป็นแบบในใจของเราอะ <laughs> มันมันโครงสร้างไม่เหมือนเราไงเออเพราะนั้นเอารูป ref มาให้ดูก็ได้แต่หมอหมอบอกว่าบอกไว้เลยว่าคนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ reference น่ะไม่ไม่ค่อยสไตล์เดียวกับเราเพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีการเอารูปมาลองเอารูปมาให้หมอดูแล้วก็เลือกซิลิโคนมาลองแล้วก็ดู การวัดซิลิโคนที่เนี่ยคือหมอคิดว่ามันพอดีตัวแต่ละคนเนี่ยมันมันมีความไม่ไม่เท่ากันความต้องการไม่เหมือนกันหมอจะวัดให้ประมาณสัก สามสี่ ไซส์เนาะอันนี้วันวันลองก็จะมีลองตัวลองแล้วก็วัดให้ดู สามสี่ ไซส์อันไหนมันพอดีกับเรามาเราก็พอดีพอดีแบบหมอว่าก็คือดูทั้งตัวว่าเออด้านบนด้านล่างตัวช่วงตัวด้านบนช่วงตัวด้านล่างเป็นแบบไหนหมอก็จะให้ไซส์มาเป็นเป็นเป็น range เป็นทางเลือกไว้เนาะเพราะซึ่งตอนลองก็จะให้มาตั้งแต่สองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบประมาณนั้นเนาะหรือว่าถ้าจะเอาเป็นทรงพุ่งสามร้อยก็ได้แต่อันนี้ก็ไม่แนะนำก็สุดท้ายให้ลองแล้วก็ชอบที่สองร้อยเจ็ดสิบกับสองร้อยห้าสิบเนาะคือสองข้างมันไม่เท่ากันนะครับเป็นยังไงบ้างเรื่องหลังตอนทำหน้าอกนี่ มีความเจ็บความช้ำความบวมอะไรเงี้ยเราเป็นยังไงพักฟื้นเป็นยังไงบ้างครับหลังทำเนี่ย
อืม ไม่ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เนาะ
แค่แค่แบบวันแรกกับสองวันแรกก็อาจจะต้องมีแบบคนช่วยพยุงนิดหน่อยแต่ว่า
เออ อ๋อ
ไม่ได้ทรมาน
ไม่ได้แบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยติดเตียงขนาดนั้นเนาะ
ใช่ใช่เข้าห้องน้ำได้ปกติ
อ่าก็คืออาจจะมีคนอยู่ด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยเนาะก็ถือว่าไม่ก็ไม่จำเป็นต้องไปนอนโรงพยาบาลทำทำที่คลินิกแล้วก็สามารถกลับได้เลยนะครับเรื่องทรงล่ะหลังทำเป็นยังไงบ้าง feedback จากคนหลังรอบข้างหลังทำอันเนี้ยมันผ่านมาหกเดือนแล้วเนาะ
ได้ได้ทรงธรรมชาติค่ะ
เป็นยังไง ได้ตามต้องการไหมได้แบบตอนตามโจทย์เลยไหมไซส์นี่เหมือนเหมือนที่เราลองเลยไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เวลาแต่งตัวก็สวยขึ้นดูมีสรีระมากขึ้นเนี่ยค่ะ
อืมก็คือได้ไซส์ที่ตรงตรงที่ต้องการเพราะว่าเราตัวรองของเราเนี่ยมันเป๊ะมากขนาดว่า ห้าซีซี มันก็ มันก็ยัง ห้าซีซี ดูความต่างได้แล้วก็ มันเป๊ะขนาดว่าหนึ่งปีหรือหกเดือนผ่านมามันก็จะยังยังดูได้เหมือนกับตอนที่วันลองเลยนะครับเพราะบราเราก็ใส่เป็นบราไม่ดันแล้วก็ตัวรองเราก็จะมีเสื้อรองแล้วก็มีชุดรองให้แบบมันจะเห็นโครงสร้างเราชัดเจนว่าทำไปแล้วจะเป็นแบบนี้ทำแบบถ้าทำใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงก็จะเป็นแบบนี้เล็กกว่านี้อีกนิดนึงก็จะเป็นแบบนี้คือเราสามารถเปรียบเทียบได้เลยนะสำหรับการลองที่ Dreamclinicth จะค่อนข้างวัดแบบ พอดีตัวเป๊ะๆจริงๆแล้วก็มีทางเลือกให้กับคนไข้แน่นอนนะงั้นไม่ต้องกังวลว่าทำแล้วจะได้ไซส์ที่แบบมันจะไม่พอดีเราต้องเผื่อนู่นเผื่อนี่ไม่จำเป็นเลยครับก็ได้หน้าอกที่สวยแล้วก็พอดีตัวพอดีความต้องการเนาะแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติจริงแล้วที่เลือก Dreamclinicth เพราะความธรรมชาติเนี่ยเหรอเป็นยังไงเราคิดว่านมธรรมชาติเป็นยังไงคุณจานีต้องแบบ มันต้องสวยแบบไหนครับ
คือสวยแบบไม่เป็นบล็อกอะค่ะ
ไม่เป็นบล็อก
ใช่
ไม่เป็นขอบ
ดูแล้วก็แบบว่า ไม่ได้เห็นว่าแบบ เออเนี่ยทำมาแบบอยากได้แบบเป็นธรรมชาติเงี้ยค่ะ
ก็นมไม่ห่างไม่ห่างล้นออกข้างๆไม่มีล้นไม่มีไม่มีเป็นบล็อกเป็นขอบขึ้นมาข้างบนใช่ไหมร่องร่องอกก็ยังจะต้องมีประมาณหนึ่งนิ้วมือซึ่งที่ Dreamclinicth ก็เน้นว่าร่องอกเนี่ยหนึ่งนิ้วมือได้กันเกือบทุกคนนะเพราะว่าเราใช้เทคนิคในการจะล็อกทรงตำแหน่งให้ดีแล้วก็วัดซิลิโคนให้มันพอดีตัวจริงๆไม่ใช่แบบเรียกว่านมแฝดนมชิดนมติดกันเนี่ยมันบางครั้งมันมันจะ มันอาจจะไม่ใช่ความปกติของทุกคนเนาะ ก็ได้หน้าอกที่สวย feedback จากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้าง
แบบแอบถามว่าไปทำอะไรมาแบบดูแต่งตัวสวยขึ้นอะไรเงี้ย เราก็บอกไปว่าเออเราทำหน้าอกมาอะไรเงี้ยเขาก็แบบถามรายละเอียด เขาก็อยากจะทำบ้างเราก็บอกว่าก็ลองไปปรึกษาคุณหมอดูอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ได้หน้าอกที่ที่สวยเนาะแล้วก็นิ่มพอดีตัวด้วยนะครับพอดีตัวด้วย
พอดีตัว
จริงเนื้อเราก็พอจะมีอยู่บ้างอันนี้ทำเทคนิคเหนือกล้ามเนื้อแบบ subfascial ครับมันสามารถที่จะยืดเนื้อส่องกล้องแล้วมันก็สามารถที่จะยืดเนื้อให้ดูธรรมชาติได้นะครับ ก็ถ้ามากกว่านี้ก็อาจจะเป็นเรื่องการเติมไขมันไฮบริดก็จะจะมีไขมันมันก็จะธรรมชาติมากขึ้นนะแต่อันนี้ไม่ได้ฉีดไขมันเนาะอันนี้ สามารถมาฉีดไขมันทีหลังได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ข้อดีของกรวยก็คือแผลมันก็จะสวยแผลก็จะเล็กกันนะครับอันนี้ก็ ผ่านมาหกเดือนแผลก็ แทบมองไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ แผลก็จะอยู่ประมาณสักสองเซนครึ่งนะครับ ก็คือสองเซนครึ่งนี่ก็คือหนึ่งนิ้วไม้บรรทัด แต่ละคนเนี่ยแผลมันจะหายไม่เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าถ้าอย่างน้อยหมอ เทคนิคที่จะทำให้ดีคือเย็บแผลให้ดีเนาะแล้วก็ใช้กรวยเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้แผลแผลมันมันเล็กลงด้วยแล้วก็การที่หมอนัด follow up ตลอดเนี่ยแต่ละครั้งมาหมอก็จะดูว่าเออมันนูนหรือเปล่ามันเราใช้เจลซิลิโคนถูกต้องหรือเปล่าใช้ยามันมีเจเจลทาแล้วก็มีแผ่นซิลิโคนแปะหรือว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเทปปิดแผลที่มันปิดระยะยาวได้เหมือนกันมันแต่เดี๋ยวนี้มันก็มีเทคโนโลยีหลากหลายในการที่จะรักษาแผลเป็นหรือว่าเลเซอร์อย่างเงี้ยนะครับก็ที่ Dreamclinicth เนี่ยการที่มา follow up บ่อยเนี่ยจนถึงหกเดือนเนี่ยจริงๆเราเจอกัน ห้าหก ครั้งแล้วเหมือนกันช่วงเดือนแรกนี่จะเจอกันบ่อยหน่อยการที่มาเจอกันบ่อยเนี่ยนอกจากจะมาดูเรื่องทรงมาดูเรื่องพังผืดแล้วเนี่ยแผลเนี่ยแหละครับ แต่ละคนมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆหนึ่งเดือนเป็นแบบนี้พอสามเดือนแผลก็เริ่มนูนหรือบางคนเนี่ยแผลที่แบบ เคยดีมันก็ไม่ดีได้เพราะฉะนั้น หมอก็จะนัดมาคนไข้มาเรื่อยๆนะที่นี่ไม่ต้องกลัวนัดไปจนถึงห้าปีหรือบางคนมากกว่านั้น เพื่อที่จะได้ผลระยะยาวที่ดีจริงๆนะครับเนาะอืมก็นี้ก็เหมือนกันก็แผลเราก็ดูแลมาตลอดนะว่าเราทายาต้องใช้ระดับนี้แปะแผ่นต้องแบบนี้หรือว่าควรไปทำเลเซอร์แล้วหรือว่าควรต้องฉีดยาคีลอยด์แล้วซึ่งเคสนี้ไม่ได้ฉีดยาคีลอยด์นะแต่ก็ การที่เย็บแผลมาดีเนี่ยการที่ดูแลรักษาตัวเองดีแล้วก็ทำตามคำแนะนำเนี่ยก็จะทำให้ได้ หน้าหน้าอกสวยแล้วก็แผลที่สวยด้วยนะครับ อ่ะสุดท้ายคุณจานินมีอะไรอยากฝากกับสาวๆที่คิดจะเสริมหน้าอกไหมว่าถ้าอยากจะเสริมหน้าอกให้มันสวยแล้วก็ปลอดภัยแล้วดูเป็นธรรมชาตินี่เรามีวิธีการเลือกแพทย์เรามีการเช็คอะไรยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะฝากสาวๆนะคะ ถ้าคนไหนเนี่ยสนใจทำหน้าอกนะคะ ก็อยากจะให้เช็ครีวิว แล้วก็เช็คคุณหมอดีๆนะคะ อย่างของตัวนี้เองเนี่ยก็เช็คผ่านเว็บแพทยสภาด้วยค่ะคุณหมอ
ก็คือเวลาดูรีวิวก็สามารถดูเขาได้แหละมันเขาก็ไม่ได้ห้ามดูแต่ว่าปัญหาคือ รีวิวเนี่ยเขาไม่บอกหรอกว่าหมอจะเป็นแพทย์เฉพาะทางหรือไม่เฉพาะทางอะไรเงี้ยนะศัลยกรรมตกแต่งหรือเปล่าถ้าจะทำหน้าอกเราก็ต้องเลือกแพทย์เฉพาะทางที่เป็นศัลยกรรมตกแต่งเพราะว่าเรียนมาทางเนี้ยโดยตรงมากกว่าหมอที่เรียนแบบ short course หรือเรียนมาธรรมดาแค่ประมาณเดือนสองเดือนแล้วมาทำเนี่ยก็มีเยอะแต่ว่าถ้าเรียนแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งจริงเนี่ยก็เรียนถึงห้าถึงหกปีนะครับมันก็จะทำให้ skill มันต่างกันรับมือกับปัญหาที่แต่ละคนมีสุขภาพไม่เหมือนกันร่างกายไม่เหมือนกันเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาที่ยากๆหรือว่ามีปัญหา พอมันมีร่างกายมีภาวะแทรกซ้อนหรือฉุกเฉินอะไรก็สามารถจะแก้ให้มันกลับมาสู่ปกติได้นะครับก็เราก็ต้องเลือกแพทย์ที่เป็นศัลยกรรมตกแต่งเนาะซึ่งจะดูได้ยังจะรู้ได้ยังไงจะไปดูแค่หน้าเพจหรือว่าหน้าหน้า Facebook เขาอะหรือถามเขาอะมันก็ไม่ชัวร์หรอกคนสมัยนี้ก็หลอกกันเก่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาชื่อจริงนามสกุลจริงของแพทย์ที่เราจะผ่าตัดเนี่ย มา search ในเว็บไซต์แพทยสภาอย่างที่คุณจานีนบอกเนาะคือจริงๆแล้วมันเป็นคำประกาศสิทธิของแพทยสภาเลยว่าหมอคนไข้ทุกคนที่จะทำหัตถการใดๆกับหมอคนไหนมีสิทธิ์ที่จะรู้ชื่อแพทย์ก่อนที่จะทำไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนั้นแต่ว่า รู้ก่อนเป็นวันๆนะซึ่งมันไม่มี การที่หลายที่เขาบอกว่าเขาจะปกปิดว่าชื่อหมอบอกได้แค่ชื่อเล่นหรือห้ามบอกชื่อจริงนามสกุลจริงคืออันเนี้ยมันมันเป็นไปไม่ได้เพราะอันนี้คือผิดกฎหมายซึ่งจริงๆมันมีผิดกฎหมายอยู่เยอะเนื่องจากว่าเขาไม่เปิดเผยเพราะว่ามันเขาอาจจะไม่ใช่แพทย์เฉพาะทางจริงๆแล้วก็เขาก็เลยไม่ไม่ไม่เปิดเผยโดยอ้างอ้างเหตุผลต่างๆนานามาซึ่งจริงๆแล้วมันมันผิดกฎหมายไม่เปิดเผยไม่ได้เนาะเป็นเป็นแพทย์ที่จะทำการผ่าตัดเนี่ยจะต้องบอกชื่อจริงนามสกุลนามสกุลจริงกับคนไข้ให้คนไข้เอาไปเช็คได้ในเว็บไซต์แพทยสภาซึ่งจะได้ทำให้เราอุ่นใจว่าเออแพทย์จบมาเฉพาะทางจริงๆนะครับแล้วก็อีกการหนึ่งก็คือบอกว่าดูรีวิวใช่ไหมครับดูรีวิวนี่ก็ต้องดูรีวิวคนไข้จริงๆเป็น RealReview เพื่อจะได้เห็นทรงคนทรงหลังทำจริงๆซึ่งเราก็ต้องดูทรงที่แบบอันเนี้ยเป็นคนไข้หกเดือนอย่างคุณจานินก็มาหกเดือนเนาะเพราะฉะนั้นหกเดือนก็จะได้เห็นทรงจริงๆเราก็มีรูปที่เป็นรูปทางการแพทย์เนาะเป็นบราทางการแพทย์เห็นจริงๆว่าเราไม่ได้ดันทรงสวยตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าใครอยากดูรูปทางการแพทย์เยอะๆเนี่ยก็ดูรายการ RealReview ของ Dreamclinicth ได้หรือไม่ก็อาจจะดูใน ไอ จี เนาะก็จะมีรูปก่อนหลัง คนรูปร่างต่างๆผอมอ้วนตัวสูงเตี้ยหน้าอกกว้างแคบเนื้อเดิมเยอะเนื้อเดิมน้อยเนี่ยมีหมดทุกรูปแบบเลยเพราะว่าเรารีวิวให้แบบเป็นพันเคสสามารถที่จะเลือกดูได้ save มาได้ชอบซิลิโคนแบบไหนเชิญฉีดไขมันไฮบริดหรือไม่หรือว่าซิลิโคนรุ่นไหนไซส์ไหน แบบไหนยังไงก็สามารถ save รูปมาแล้วก็มาปรึกษามาคุยกันได้นะครับก็จะได้ทำให้เราสื่อสารกันได้ ตรงตรงกันมากขึ้นเนาะแต่สุดท้ายก็คือต้องมามาปรึกษาแพทย์เนี่ยแหละว่าเราจะทำเรามีปัญหาอะไรหมอก็จะวิเคราะห์ให้นะครับที่นี่ก็จะการปรึกษาเนี่ยจะคุยกันอย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงแหละเพื่อที่จะหาปัญหา เราก็ตรวจตรวจปัญหาให้เจอนะคือถ้าตรวจน้อยปัญหาเราก็จะน้อยอ่ะก็เราหมอก็จะแก้ปัญหาไม่ตรงจุดหลายๆที่ก็คือมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ทำให้นมสวยเป็นธรรมชาติได้หมดเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าอยากได้สวยแล้วเป็นธรรมชาติแล้วก็พอดีตัวแล้วก็ปลอดภัยระยะยาวเนี่ยก็ต้องเช็คดีๆต้องเลือกดีๆนะครับแล้วก็ รู้ปัญหาของเราว่าเรามีปัญหาอะไรโดยละเอียดแล้วหมอจะแก้ไขยังไงให้เราได้บ้างนะครับสำคัญคือการเลือกซิลิโคนให้มันพอดีแล้ววางตำแหน่งเทคนิคการวางเนี่ยมันมันยากมันมันเป็นเรื่องที่หมอต้องเรียนกันเยอะมันเป็นประสบการณ์ที่ต้องวางยังไงให้มันสวยเพราะแต่ละคนเนี่ยมีร่างกายที่มีปัญหาทั้งนั้นมีหน้าหน้าอกอย่างคุณจานีก็มีหน้าอกที่ไม่เท่ากันมีปัญหาที่ไม่เหมือนกันซึ่งสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้กลับมาสวยแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีปัญหาระยะยาวได้นะครับนี่ก็ได้หลังทำก็หน้าอกที่สวยเนาะแล้วก็เป็นธรรมชาติในไซส์สองร้อยเจ็ดสิบห้ากับสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับรุ่น Full ของ Motiva Ergonomix เนาะก็ หลังวันนี้ก็ได้ RealReview หน้าอกที่สวยจากคนไข้จริงๆในเวลาหกเดือนนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะแล้วก็ติดตามชมรายการ RealReview รีวิวจากคนไข้จริงนะครับที่ Dreamclinicth กันเรื่อยๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ